บรรยากาศยามเย็น ลมพัดเอื่อยพากลิ่นดอกหญ้าคลุ้งไปทั่วบริเวณ แต่ใจของรินกลับร้อนรุ่มยิ่งกว่าไฟเยียก เธอขยักผ้าถุงไหมตัดเย็บอย่างดี นั่งไขว่ห้างอยู่บนแคร่ไม้ใต้ต้นสะเดาหลังบ้านผู้ใหญ่บ้าน สายตาจดจ้องไปยังร่างกำยำของพงศธรที่กำลังแบกไม้กระดานอยู่เขตก่อสร้างฝั่งตรงข้าม หล่อล่ำขนาดนี้ไม่น่าไปจมปลักอยู่กับอีเมียซื่อบื้ออย่างอีดาเลย รินพึมพำกับตัวเองด้วยความริษยา เธอคือลูกสาวผู้ใหญ่บ้านที่ใครๆก็หมายปอง แต่เธอกลับปักใจรักพงศธรชายที่มีเจ้าของแล้ว เมื่อสบโอกาสที่พงศธรเดินมาล้างหน้าที่ตุ่มน้ำหลังไซต์งาน รินจึงแซงเดินถือขันน้ำลอยดอกมะลิเข้าไปหา พี่พงศธรจ๊ะ เหนื่อยไหม พักกินน้ำกินท่าก่อนสิ รินยิ้มหวานหยด ยื่นขันน้ำให้ พร้อมกับปลายนิ้วที่แกล้งสัมผัสหลังมือชายหนุ่ม ขอบใจนะริน แต่พี่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะ ถ้าใครมาเห็นเข้าจะเอาไปพูดไม่ดี ใครจะกล้าพูดล่ะจ๊ะ รินลูกผู้ใหญ่บ้านนะ อีกอย่างรินสงสารพี่พงศธรต่างหาก ที่ต้องทำงานงกงกส่งเงินไปให้คนทางบ้านที่เขาไม่เห็นค่า รินเริ่มทิ้งระเบิดลูกแรก พงศธรชะงัก ขมวดคิ้ว รินหมายความว่ายังไง อีดามันเป็นคนขยัน มันทำหน้าที่เมียไม่เคยขาดตกบกพร่อง โถพี่พงศธร พี่ไปทำงานก่อสร้างในเมืองเป็นเดือนๆ พี่รู้ไหมว่าอีดาตัวดีของพี่มันทำอะไรบ้าง รินทำหน้าเศร้าสร้อย วันก่อนรินเห็นกับตา มันซ้อนท้ายไอ้จ้อยเด็กแว้นท้ายซอยไปรีสอร์ทในตัวเมือง รินไม่อยากพูดหรอกนะ แต่มันอดสมเพชพี่ไม่ได้จริงๆ ไม่จริง อีดามันไม่ใช่คนแบบนั้น พงศธรเสียงสั่น แต่ในใจเริ่มสั่นคลอนเพราะความหึงหวงเป็นทุนเดิม ถ้าไม่เชื่อ พี่ก็ลองไปถามคนในตลาดดูสิ ใครๆเขาก็ลือกันให้แสดว่าพี่พงศธรน่ะ โดนสวมเขาเข้าให้แล้ว รินเอื้อมมือไปจับแขนชายหนุ่มเบาๆ เงินที่พี่ส่งมาให้มันน่ะ มันเอาไปปรนเปรอชู้หมดแล้วล่ะจ๊ะ มาหาสิรินธรดีกว่าไหม รินมีเงินมีทอง มีทุกอย่างที่พี่ต้องการ พ่อรินเขาก็เอ็นดูพี่นะ ถ้าพี่เลิกกับมันได้ พ่อรินจะฝากฝังให้พี่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยซ้ำ พงศธรนิ่งอึ้ง ความโลภและความโกรธเริ่มตีกันในหัว กลิ่นน้ำหอมของริน และคำสัญญาเรื่องลาภยศ เริ่มทำให้หัวใจที่เคยซื่อตรงเอนเอียง
ภายในบ้านไม้หลังเก่าที่อบอวลไปด้วยกลิ่นความทรงจำ ดากำลังง่วนอยู่กับการเตรียมกับข้าวรอสามีกลับบ้าน เธอปาดเหงื่อที่หน้าผาก พลางอมยิ้มเมื่อนึกถึงเงินโบนัสจากโรงงานที่เธอเก็บหอมรอมริบไว้กะจะเซอร์ไพรส์พงศธรเพื่อเอาไปซ่อมหลังคาบ้าน แต่แล้วเสียงมอเตอร์ไซค์ที่บิดมาอย่างแรงก็ดับวูบหน้าบ้าน ตามด้วยเสียงฝีเท้าที่กระทืบปังๆขึ้นมาบนเรือน พี่พงศธรกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ หิวไหม ดาทำน้ำพริกปลาทูของโปรดไว้ให้ ดายังพูดไม่จบคำ แรงเหวี่ยงจากฝ่ามือหนาก็ปะทะเข้าที่ใบหน้าจนเธอล้มกลิ้งลงกับพื้น อีแพทย์สยา มือเอาเงินกูไปเลี้ยงชู้ใช่ไหม พงศธรตะคอกเสียงดังลั่นบ้าน ใบหน้าแดงก่ำด้วยแรงโทสะ ดาเงยหน้าที่อาบไปด้วยน้ำตาด้วยความงุนงง พี่พูดเรื่องอะไร ดาทำงานโรงงานทุกวัน เลิกงานก็นอนบ้าน ไม่เคยไปไหนเลยนะพี่ มึงยังจะมาตอแหลอีก รินเขาเห็นมึงไปกับไอ้จ้อยที่รีสอร์ท มึงคิดว่ากูโง่นักเหรอ พงศธรคว้ากระเป๋าเสื้อผ้าของดาแล้วโยนออกไปนอกชาน ออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ บ้านหลังนี้กูสร้างมาด้วยหยาดเหงื่อ กูไม่ยอมให้คนชั่วๆอย่างมึงมาอาศัยอยู่อีกต่อไป พี่พงศธรฟังดาก่อน ดาถูกใส่ร้าย ดาพยายามคลานเข้าไปกอดขาพงศธรร้องไห้ปานจะขาดใจ แต่เขากลับสะบัดออกอย่างไม่ใยดี ในขณะนั้นเอง รินในชุดผ้าไหมสีสดใสก็ก้าวขึ้นมาบนเรือนด้วยท่าทีสง่างาม เธอเดินไปยืนข้างพงศธรแล้วเกาะแขนเขาไว้แน่น สายตาที่มองลงมาที่ดานั้นเต็มไปด้วยความสะใจและเหยียดหยาม พอเถอะพี่พงศธรอย่าไปเปลืองน้ำลายกับคนแบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวรินจะให้คนงานที่บ้านมาขนของเก่าๆ ขยะพวกนี้ไปทิ้งให้หมด แล้วเราค่อยซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านกันนะจ๊ะ รินพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ดามองภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่แตกสลาย เธอเข้าใจทุกอย่างในทันที ริน นี่เธอทำแบบนี้ทำไม เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กนะ รินหัวเราะเบาๆในลำคอ ก่อนจะเดินเข้าไปกระซิบข้างหูดาที่กำลังสั่นเทา เพื่อนเหรอ ฉันไม่เคยนับคนอย่างแกเป็นเพื่อนหรอกดา อะไรที่ฉันอยากได้ ฉันต้องได้ และพี่พงศธรเขาก็เลือกฉันแล้ว รินหันไปพยักหน้าให้ลูกน้อง พอนำเงินปึกใหญ่ที่ได้มาจากยักยอกงบประมาณหมู่บ้าน มาวางไว้บนโต๊ะ นี่เงินค่าชดเชยที่พี่พงศธรให้แกไปตั้งตัวนะดา เอาไปแล้วไสหัวออกไปซะ ก่อนที่ฉันจะให้พ่อแจ้งตำรวจจับแกข้อหาบุกรุก ดาเช็ดน้ำตาอย่างแรง ความเสียใจเริ่มเปลี่ยนเป็นความเจ็บแค้น เธอไม่ได้หยิบเงินปึกนั้น แต่ลุกขึ้นยืนด้วยขาที่สั่นเทา มองสบตาพงศธรเป็นครั้งสุดท้าย พี่เลือกคนผิดแล้วพงศธร วันหนึ่งพี่จะรู้ว่าสิ่งที่พี่คว้าไว้มันไม่ใช่ทอง แต่เป็นพิษ พงศธรเบือนหน้าหนีด้วยความสับสนลึกๆ แต่แรงดึงฉุดจากรินทำให้เขาเลือกที่จะนิ่งเฉย ดาหิ้วกระเป๋าเสื้อผ้าที่ขาดวิน เดินลงจากบ้านไม้ที่เธอเคยรักที่สุดไปท่ามกลางความมืด รินเดินไปที่ขอบชานเรือน ตะโกนไล่หลังด้วยน้ำเสียงแหลมสูงที่บาดลึกเข้าไปในใจผู้ฟัง จำใส่หัวแกไว้ด้วยนะดา ของดีเขาไม่ปล่อยให้หลุดมือหรอกจ้ะพี่ดา ขอบคุณนะที่ดูแลผัวฉันมาตั้งนาน ต่อจากนี้ฉันจะเสวยสุขบนกองเงินกองทองของฉันเอง รินหัวเราะร่าอย่างผู้ชนะ พลางซบหน้าลงบนไหล่ของพงศธร โดยที่เธอไม่รู้เลยว่ากงเวียนกำเวียนกำลังเริ่มหมุนช้าๆ เพื่อรอวันกลับมาทับร่างของเธอเอง
แสงแดดยามเช้าแผดเผาหมู่บ้านหนองน้ำใส แต่ไม่เท่ากับความจ้าของทองรูปพรรณบนคอและข้อมือของริน ที่เดินเฉิดฉายเข้ามาในตลาดสดประจำตำบล เธอสวมชุดลูกไม้ราคาแพงที่สั่งตัดจากในเมือง รองเท้าส้นสูงแหลมปรี๊ดสะบัดย่างกรายผ่านแผงขายผักราวกับนางพญา อุ๊ย ป้าสาย วางผักเบาๆหน่อยสิจ๊ะ เดี๋ยวขี้ดินมันจะกระเด็นมาโดนรองเท้าใหม่ของริน รินจีบปากจีบคอพูด พลางยัดแบงค์ร้อยจ่ายค่าผักโดยไม่รอเงินทอน เป็นการอวดรวยให้ชาวบ้านหมั่นไส้ จ้า แม่เมียผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน รวยแล้วก็อย่าลืมกำพืชตัวเองนักเลยป้าสายพึมพำลับหลัง แต่รินไม่สนใจ เธอเชิดหน้าใส่เพื่อนบ้านที่เคยรู้จักกันมาแต่เล็กแต่น้อย ใครเดินผ่านเธอก็เมินมองไม่เห็นหัว เพราะตอนนี้เธอคือคุณนายริน เมียของพงศธรที่ได้ขยับขยายจากช่างก่อสร้าง มาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยบารมีและการยัดเงินของพ่อเธอ แต่ทันทีที่รินก้าวเท้าเข้าบ้านไม้หลังใหญ่ บรรยากาศก็เปลี่ยนจากสวรรค์เป็นนรกทันที พี่พงศธร นี่มันอะไรกันจ๊ะ ทำไมมีจดหมายทวงหนี้จากบ่อนส่งมาที่บ้านอีกแล้ว รินแผดเสียงลั่นเมื่อเห็นกระดาษแผ่นเล็กๆ วางอยู่บนโต๊ะกินข้าว พงศธรที่เพิ่งตื่นนอนในสภาพหัวยุ่งเหยิง ตาแดงก่ำจากการอดนอนเล่นไฮโลมาทั้งคืน เดินงัวเงียออกมา จะโกนด่าหาพระแสงอะไรนักหนาริน ก็แค่เงินไม่กี่หมื่น เดี๋ยวข้าไปเบิกกับพ่อแกมาคืนก็ได้ พี่พูดง่ายไปไหม พ่อรินตอนนี้เขาก็ลำบากนะ ทางอำเภอกำลังลงมาตรวจงบประมาณทำถนนเข้าหมู่บ้าน พ่อต้องเอาเงินไปปิดปากพวกกรรมการตรวจสอบจนแทบไม่เหลือแล้ว พี่น่ะเป็นถึงผู้ช่วย แทนที่จะช่วยงานพ่อกลับไปมุดหัวอยู่แต่ในวงไฮโล กูก็พยายามจะหาเงินมาคืนอยู่นี่ไง ถ้าตามันไม่บอดป่านนี้กูรวยไปแล้ว พงศธรเริ่มขึ้นเสียง แล้วทองที่คอมึงน่ะ ถ้ามันลำบากนัก ก็ถอดมาให้กูเอาไปหมุนก่อนสิ ไม่มีทาง นี่มันศักดิ์ศรีของริน รินไม่ยอมถอดทองไปให้พี่ถลุงในบ่อนหรอก รินกำสร้อยทองที่คอแน่น สายตาที่เคยมองพงศธรด้วยความรัก บัดนี้เริ่มมีความระแวงและรังเกียจเข้ามาแทนที่
พายุฝนตั้งเค้ามาพร้อมกับข่าวร้ายที่ทำให้ครอบครัวผู้ใหญ่บ้านแทบล้มละลาย เมื่อรถจากกรมการปกครองขับเข้ามาถึงหน้าบ้าน เพื่อคุมตัวพ่อของรินไปสอบสวนเรื่องทุจริตงบประมาณ รินยืนตัวสั่นเทาอยู่บนระเบียงบ้าน มองดูพ่อที่ถูกใส่กุญแจมือ ท่ามกลางสายตาเยาะเย้ยของชาวบ้านที่มารอดูเหตุการณ์ พี่พงศธรทำยังไงดี พ่อโดนจับแล้ว เงินในบัญชีรินก็โดนอายัดหมดเลย รินวิ่งไปเกาะแขนสามีด้วยความหวังสุดท้าย แต่พงศธรกลับสะบัดแขนเธอออกอย่างแรง จนรินเสียหลักล้มลงไปกระแทกขอบประตู มึงจะมาถามอะไรกู พ่อเมียโดนจับ กูคงต้องโดนปลดออกจากตำแหน่งผู้ช่วยไปด้วย มึงมันตัวซวยจริง ๆ อีริน พี่ว่ารินเหรอ ถ้าไม่มีริน พี่จะมีวันนี้ไหม พี่มันก็แค่ขี้ข้าก่อสร้างที่รินชุบตัวขึ้นมา อย่าลืมสิว่าพี่ได้อะไรไปจากรินบ้าง รินแผดเสียงสู้ด้วยความแค้นใจ เออ กูไม่ลืมหรอก แต่มึงก็อย่าลืมนะ ว่ากูทิ้งอีดามาได้ กูก็ทิ้งมึงได้เหมือนกัน พงศธรตะคอกกลับก่อนจะก้าวเข้าไปกระชากผมของรินจนหน้าหงาย โอ้ย พี่พงศธร รินเจ็บนะ ปล่อย รินร้องลั่ง แต่มันคือสัมผัสเดียวกับที่พงศธรเคยทำไว้กับดา วันที่เขาไล่เมียเก่าออกจากบ้าน รินเพิ่งรู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดในตอนนั้นเอง เจ็บเหรอ มึงรู้ไหมว่าตอนกูอยู่กับอีดา มันไม่เคยด่ากูแบบมึง มันมีแต่ประหยัด มัธยัสถ์หาเงินมาให้กู แต่มึงมีแต่ใช้เงินอวดรวยไปวันๆ พอพ่อมึงล้ม มึงก็หมดประโยชน์สำหรับกูแล้ว พงศธรพูดจบก็เงื้อมมือตบเข้าที่ใบหน้าของรินอย่างจังจนเลือดกบปาก รินนอนพังภาพอยู่บนพื้นไม้ที่เธอเคยภูมิใจนักหนา เธอเงยหน้ามองสามีที่เธอยอมหน้าด้านแย่งเขามา วันนี้ชายที่เธอคิดว่าเป็นรางวัล กลับกลายเป็นเพชฌฆาตที่ทำลายชีวิตเธอ พี่ไม่เคยรักรินเลยใช่ไหม รินถามเสียงสั่นเครือ รักเหรอ กูรักเงินพ่อมึงมากกว่าว่ะ พงศธรหัวเราะเยาะ ทองบนคอมึง กูขอแล้วกันนะ ถือว่าเป็นค่าเสียเวลาที่กูต้องมาทนอยู่กับอีผู้หญิงขี้วีนอย่างมึง พงศธรกระชากสร้อยทองจากคอรินจนขาดกระจุย ก่อนจะเดินลงจากบ้านไป โดยไม่หันมามองรินที่อาซื่นหายปานจะขาดใจ รินนอนกอดตัวเองอยู่ในบ้านที่เริ่มมืดมิด เพราะไฟฟ้าถูกตัดเนื่องจากค้างชำระ ความเงียบสงัดทำให้เธอแหววได้ยินคำพูดของดาในวันที่ถูกไล่ออกไปว่า สิ่งที่พี่คว้าไว้ มันไม่ใช่ทอง แต่เป็นพิษ รินหลับตาลง พร้อมน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เธอรู้แล้วว่าวิมานบนกองทรายที่เธอก่อขึ้นมาจากการทำลายใจคนอื่น บัดนี้มันกำลังพังทลายลงมาทับตัวเองให้ตายทั้งเป็น
ความเงียบเหงาปกคลุมบ้านหลังใหญ่ที่เคยโอ่อ่า บัดนี้ข้าวของหลายชิ้นถูกยึดไป เหลือเพียงรอยด่างดวงบนผนัง รินนั่งเหม่อมองท้องฟ้าที่มืดมิด พอๆกับอนาคตของเธอ
พ่อของเธอถูกตัดสินจำคุก และทรัพย์สินเกือบทั้งหมดถูกยึดทรัพย์เพื่อชดใช้ความเสียหายจากการทุจริต เงินที่เคยมีใช้ไม่ขาดมือ บัดนี้เหลือเพียงธนบัตรใบละ20ไม่กี่ใบในกระเป๋า แต่ที่เจ็บปวดกว่าคือพงศธรสามีที่เธอแย่งมา เขาไม่เคยกลับบ้านมาหลายคืนแล้ว รินได้รับรู้จากลมปากชาวบ้านว่า พงศธรไปคลุกตัวอยู่ที่ร้านดาวล้อมเดือน คาราโอเกะท้ายหมู่บ้าน เพื่อปรนเปรอเด็กสาวคนใหม่ที่ชื่อน้องแวว ด้วยความแค้นและศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด รินตัดสินใจสวมชุดที่ดูดีที่สุดเท่าที่มี เดินกึ่งวิ่ง มุ่งหน้าไปยังร้านคาราโอเกะทันที เมื่อไปถึงกลิ่นเหล้าและเสียงเพลงลูกทุ่งจังหวะเร้าใจ บาดหูรินอย่างบอกไม่ถูก เธอเห็นพงศธรกำลังนั่งโอบเอวเด็กสาวรุ่นลูก ในชุดรัดรูปสีแสบตา ทั้งคู่หัวเราะต่อกระซิกกันอย่างไม่เกรงใจใคร พี่พงศธรทำไมพี่ทำแบบนี้ รินแผดเสียงลั่นร้าน เพลงดับวูบลงทันที สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอ อ้าว อีริน มาทำไมวะเนี่ย คนกำลังสนุกสนุก พงศธรพูดพลางยกแก้วเหล้าขึ้นจิบอย่างหน้าตาเฉย รินรอพี่อยู่ที่บ้านทุกคืน พี่เอาเงินที่เหลืออยู่มาปรนเปรออีเด็กเมื่อวานซืนนี่หรอ รินปรีเข้าไปคว้าแขนแวว อีเด็กนรก นี่ผัวกู มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร รู้จ้ะ ก็ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านที่ตกกระป๋องไงจ๊ะ แววตอบกลับด้วยน้ำเสียงยี่วน พลางปัดมือรินออก พี่พงศธรเขาบอกว่ารินมันน่าเบื่อ ขี้วีน แถมตอนนี้ก็ไม่มีเงินแล้วด้วย อยู่ด้วยก็เสียเวลาเปล่า มึง อีเมียน้อย รินสติขาดผาง เธอถลาเข้าตบหน้าแววอย่างแรง จนแววตกเก้าอี้ ทั้งคู่ฟัดเหวี่ยงกันนัวเนียกลางร้านคาราโอเกะ เสียงจานชามแตกกระจาย พงศธรแทนที่จะเข้าช่วยริน เขากลับยืนหัวเราะและยุให้ทั้งคู่ตบกัน ตบเลย ใครชนะกูให้รางวัล ในขณะที่รินกำลังจิกหัวแววอยู่นั้น เธอไม่รู้เลยว่าชาวบ้านและเด็กในร้านต่างหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สด และถ่ายคลิปกันอย่างสนุกสนาน เพียงไม่กี่นาที คลิปเมียผู้ช่วยตบเด็กคาราโอเกะ ก็แพร่กระจายไปทั่วเพจจังหวัด พร้อมคอมเมนต์ที่รุมด่าว่า แย่งเขามาแล้วยังจะมาหวงอีก กรรมตามสนองจริงๆ
หลังจากเหตุการณ์ที่ร้านคาราโอเกะ รินสมสารกลับบ้านในสภาพสะบักสะบอม เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เธอร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหล พลางลูบคลำสร้อยทองเส้นเล็กๆ ที่เธอซ่อนไว้ในกล่องแป้ง ซึ่งเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่พ่อเคยให้ไว้ก่อนโดนจับ ริน พี่ขอโทษนะจ๊ะ ที่เมื่อคืนพี่มึนไปหน่อย เสียงทุ้มของพงศธรดังขึ้นที่หัวบันได เขาเดินเข้ามาโอบกอดรินด้วยท่าทีที่อ่อนโยนผิดปกติ พี่พงศธร พี่กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ รินนึกว่าพี่จะทิ้งรินไปแล้ว รินสะเอื้อนไห้ซบอ่างคนหลอกลวง พี่จะทิ้งรินได้ยังไงล่ะ รินเป็นเมียพี่นะ เออ รินจ๊ะ พี่ขอทองเส้นที่รินซ่อนไว้หน่อยสิ พี่จะเอาไปจำนำมาจ่ายค่าประกันตัวพ่อริน เห็นว่าทนายเขาต้องการเงินด่วนน่ะ ด้วยความเบาปัญญาและความหวังว่าจะได้ครอบครัวกลับคืนมา รินรีบไปหยิบทองเส้นสุดท้ายยื่นให้พงศธรทันที นี่จ้ะพี่พงศธรช่วยพ่อรินให้ได้นะจ๊ะ พงศธรรับทองไปแล้วยิ้มที่มุมปาก ได้เลยจ้าเมียจ๋า นอนเถอะนะ พรุ่งนี้ทุกอย่างจะดีขึ้น รินหลับไปด้วยความเพลีย แต่เมื่อตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เธอกลับพบเพียงความว่างเปล่า ตู้เสื้อผ้าของพงศธรถูกรื้อค้นจนโล่งเตียน มอเตอร์ไซคันใหญ่หายไปจากใต้ถุนบ้าน และที่สำคัญ ทองเส้นสุดท้ายของเธอก็หายไปด้วย เธอยังไม่ทันจะตั้งสติได้ เสียงเบิ้ลเครื่องมอเตอร์ไซค์หลายคันก็ดังลั่นหน้าบ้าน พร้อมชายฉกรรจ์กลุ่มใหญ่ที่เดินขึ้นมาบนเรือน อีริน ผัวมึงอยู่ไหน ชายคนหนึ่งตะคอก พลางถีบประตูบ้านจนพัง พี่พงศธรไม่อยู่จ้ะ มีอะไรกันหรอ รินตัวสั่นงันงก มันติดหนี้พนันพวกกูไว้300,000มันบอกว่าถ้ามันหนีไปให้มาเก็บที่เมียมัน เพราะเมียมันมีทองเยอะ แต่นี่กูดูแล้วบ้านมึงก็เหลือแต่ตอ ทองที่คอมึงก็ไม่มี ชายคนนั้นกระชากคอเสื้อริน ถ้ามึงไม่มีเงินคืน มึงต้องชดใช้ด้วยอย่างอื่น รินทรุดลงกับพื้น สิ้นหวังเกินกว่าจะอ้อนวอน เธอเพิ่งเข้าใจว่าพงศธรไม่ได้เอาทองไปช่วยพ่อของเธอ แต่เอาไปเป็นทุนรอนเพื่อพาอีแววหนีไปเสวยสุขด้วยกัน ทิ้งหนี้สินและกองขยะชีวิตไว้ให้เธอรับผิดชอบเพียงลำพัง จากนางสิงห์ลูกสาวผู้ใหญ่บ้านที่เคยมีคนเกรงใจ บัดนี้เหลือเพียงอีรินที่ชาวบ้านถ่มน้ำลายใส่ และมีเจ้าหนี้ตามล่าตัวเหมือนสุนัขจนตรอก กรรมที่เธอเคยแย่งผัวเขามา บัดนี้มันย้อนกลับมาในรูปแบบที่โหดร้ายกว่าร้อยเท่า
ท่ามกลางแสงแดดแผดเผาที่ตลาดนัดท้ายหมู่บ้าน ร่างซูบผอมของสตรีคนหนึ่งกำลังง่วนอยู่กับการขัดถูจานกองพะเนินหลังร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ กลิ่นคาวเศษอาหารและน้ำล้างจานที่ดำคล้ำคลุ้งไปทั่วบริเวณ มือที่เคยนุ่มนิ่มเพราะไม่เคยต้องทำงานหนักของริน บัดนี้หยาบกร้าน แตกแห้ง และเต็มไปด้วยบาดแผลจากน้ำยาล้างจานราคาถูก เร็วๆหน่อยสิอีริน ลูกค้ามาเต็มร้านแล้ว จานไม่พอใช้เนี่ย เสียงแม่ค้าตะคอกใส่ พร้อมกับโยนจานพลาสติกเพิ่มลงในกะละมัง จนน้ำกระเด็นใส่หน้าริน จ้าจ้ากำนันทำอยู่จ้ะป้า รินตอบเสียงแผ่ว พลางยกมือปาดเหงื่อที่ไหลเข้าตา ชีวิตของรินพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ หลังจากพงศธรหนีไปพร้อมกับทองเส้นสุดท้าย และทิ้งหนี้สินไว้ให้เธอ เธอต้องขายทุกอย่างที่มีเพื่อใช้หนี้ก้อนโต พ่อก็ยังคงติดคุกและล้มป่วยในเรือนจำ บ้านหลังใหญ่ถูกยึดไปจนต้องมาเช่าเพิงหมาแหงนอยู่ท้ายวัด ชาวบ้านที่เคยพินอบพิเทา บัดนี้ต่างมองเธอด้วยสายตาเหยียดหยาม บางคนเดินผ่านก็จงใจพูดกระแทกถึง เมียขโมยผัวที่กรรมตามสนองจนต้องมาล้างจานประทังชีวิต เจ็บไหมล่ะริน เธอถามตัวเองเบาๆในใจ วันที่แกเดินเชิดหน้าชูคอ แย่งเข้ามาอย่างผู้ชนะ แกเคยคิดไหมว่าจะมีวันที่ต้องมานั่งดมกลิ่นคาวเศษอาหารอยู่แบบนี้ ในขณะที่เธอกำลังก้มหน้าก้มตาทำงาน เสียงฮือฮาจากหน้าตลาดก็ดังขึ้น รถตู้หรูสีดำขับพร้อมขบวนรถยนต์ราคาแพงหลายคัน ขับเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ ชาวบ้านต่างพากันวิ่งออกไปดู บ้านก็ลือกันว่าเจ้าภาพรายใหญ่ที่จะมาบริจาคเงินสร้างโบสถ์เดินทางมาถึงแล้ว รินไม่ได้สนใจ เธอยังคงล้างจานต่อไป เพราะสำหรับเธอความหรูหราเหล่านั้นมันกลายเป็นเรื่องของชาติที่แล้วไปเสียแล้ว
ท่ามกลางแสงแดดแผดเผาที่ตลาดนัดท้ายหมู่บ้าน ร่างซูบผอมของสตรีคนหนึ่งกำลังง่วนอยู่กับการขัดถูจานกองพะเนินหลังร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ กลิ่นคาวเศษอาหารและน้ำล้างจานที่ดำคล้ำคลุ้งไปทั่วบริเวณ มือที่เคยนุ่มนิ่มเพราะไม่เคยต้องทำงานหนักของริน บัดนี้หยาบกร้าน แตกแห้ง และเต็มไปด้วยบาดแผลจากน้ำยาล้างจานราคาถูก
เร็วๆหน่อยสิอีริน ลูกค้ามาเต็มร้านแล้ว จานไม่พอใช้เนี่ย เสียงแม่ค้าตะคอกใส่ พร้อมกับโยนจานพลาสติกเพิ่มลงในกะละมัง จนน้ำกระเด็นใส่หน้าริน จ้าจ้ากำนันทำอยู่จ้ะป้า รินตอบเสียงแผ่ว พลางยกมือปาดเหงื่อที่ไหลเข้าตา ชีวิตของรินพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ หลังจากพงศธรหนีไปพร้อมกับทองเส้นสุดท้าย และทิ้งหนี้สินไว้ให้เธอ เธอต้องขายทุกอย่างที่มีเพื่อใช้หนี้ก้อนโต พ่อก็ยังคงติดคุกและล้มป่วยในเรือนจำ บ้านหลังใหญ่ถูกยึดไปจนต้องมาเช่าเพิงหมาแหงนอยู่ท้ายวัด ชาวบ้านที่เคยพินอบพิเทา บัดนี้ต่างมองเธอด้วยสายตาเหยียดหยาม บางคนเดินผ่านก็จงใจพูดกระแทกถึง เมียขโมยผัวที่กรรมตามสนองจนต้องมาล้างจานประทังชีวิต เจ็บไหมล่ะริน เธอถามตัวเองเบาๆในใจ วันที่แกเดินเชิดหน้าชูคอ แย่งเข้ามาอย่างผู้ชนะ แกเคยคิดไหมว่าจะมีวันที่ต้องมานั่งดมกลิ่นคาวเศษอาหารอยู่แบบนี้
ในขณะที่เธอกำลังก้มหน้าก้มตาทำงาน เสียงฮือฮาจากหน้าตลาดก็ดังขึ้น รถตู้หรูสีดำขับพร้อมขบวนรถยนต์ราคาแพงหลายคัน ขับเคลื่อนเข้ามาอย่างช้าๆ ชาวบ้านต่างพากันวิ่งออกไปดู บ้านก็ลือกันว่าเจ้าภาพรายใหญ่ที่จะมาบริจาคเงินสร้างโบสถ์เดินทางมาถึงแล้ว รินไม่ได้สนใจ เธอยังคงล้างจานต่อไป เพราะสำหรับเธอ ความหรูหราเหล่านั้นมันกลายเป็นเรื่องของชาติที่แล้วไปเสียแล้ว